อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันมีมนต์เสน่ห์มีคาถามีอะไรแปลกๆหรือเปล่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนหนึ่งเขาบอกว่าจู่ๆมีผู้ชายมาขับรถมาหาเขาแล้วก็บอกว่ามีเงินไหมขอเงินหน่อยสิเธอบอกไม่รู้อะไรดลใจควักเงินให้ไป สองพัน เลยฮะ
ง่าย ๆ อย่างนั้นเลยเหรอ?
นั่นน่ะสิผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะเขามีคาถามีอะไรหรือเปล่าหรือเขาต้องท่องไล่เวทไล่มนต์โดนป้ายอะไรหรือเปล่า
เออโดนป้ายยาหรือเปล่า?
โดนป้ายยาไหมแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้นะครับเขาบอกว่าชื่อร้านอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมชื่อร้านคุณพระช่วยหมูน้ำตก แต่พระไม่ได้อยู่พระช่วยไม่ได้ฮะเธอเล่าให้ฟังฮะเธออยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองชื่อว่าคุณอ้อมจิต เธอเล่าว่าตอนจอดรถสามล้อขายก๋วยเตี๋ยวอยู่มีผู้ชายรูปร่างท้วมๆอ้วนๆสวมกางเกงขายาวสีดำสวมเสื้อแขนยาวสีส้มหมวกกันน็อกครึ่งใบ
ครับ
ขี่จักรยานยนต์สีแดงนะไม่ติดแผ่นป้ายด้วย
อา
มาจอดเทียบกับร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอที่เป็นรถคันนี้แหละฮะ แล้วก็เอ่ยปากว่าขอยืมเงินสองร้อยสิ
อืม
เออเราก็คิดอยู่ในใจเขาขอยืมกันง่ายๆแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ขอยืมเงินสองร้อยสิบอกว่าจะนำเงินไปจ่ายค่ายาในตลาดตนเองตอบกลับไปว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
ยังไงครับ?
มีเงินทอนอยู่ในกระเป๋า สองพัน บาทแล้วก็เปิดกระเป๋าสตางค์ให้ชายคนดังกล่าวดูด้วย
เออ อ้าว
ผู้ชายคนดังกล่าวเดินเข้ามาใกล้ๆบอกงั้นเอาไปหมดเลยนะเธอบอกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็หยิบเงินให้ไปเลย สองพัน บาท
โอ้โฮ ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย
เธอมันโอ้นั่นน่ะสิก็เราเธอโดนคาถาไหม
<chuckles> นั่นน่ะสิ
ถูกเป่ากระหม่อมหรือเสกอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเธอบอกว่าพอผู้ชายคนนั้นขี่รถออกไปเธอตั้งสติได้รีบโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งบอกคุณตำรวจช่วยมาตรวจสอบหน่อยทีนี้ผมสงสัยว่ายังไงรู้ไหม
เอ๊ะ ยังไงๆครับ ยังไงครับ?
จะดำเนินคดีได้ไหมอ่ะ
เพราะหยิบให้เขาเอง
นั่นน่ะสิครับลองฟังเสียงเธอดูครับ
มาคืนว่าอย่างเงี้ย ร้อนเลยนะมาถึงว่าทีแรกหนูถามเขาว่าพี่เอาอะไรเขาบอกเอาไม่ไม่เอาพี่มาขอยืมตังค์สองร้อยเขาว่าอย่างงี้บอกว่าเขาทางเป๋าตังค์หายจะไปจ่ายค่าปลา นะแล้วเสร็จแล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่มีแล้วเสร็จแล้วเขาก็เดินอ้อมมาอย่างเงี้ยแล้วหนูไม่รู้ยังไงอะไรโดนใจหนูไปหยิบกระเป๋าตังค์ที่หนูเอาไว้ทอนเนี่ยมีอยู่สองพันหนูก็เปิดกระเป๋าให้เขาดูแล้วเขาบอกว่าสองพันพี่ไปหมดเลยว่าอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาไปแล้วขึ้นรถแล้วขับไปเลยเนี่ยแบบว่ามาแบบ
เนี่ยเหมือนที่บอกไปเธอไปแจ้งความกับตำรวจด้วยแต่ทีนี้ในแง่ของกฎหมายอ่ะเธอเขาไม่ได้มาจี้มาปล้นนะ
ครับ
หรือยังไงอ่ะคุณตำรวจช่วยอธิบายหน่อย
แต่ <chuckles> ต้องถามก่อนว่าตอนที่ให้ไปมีสติแค่ไหน เอออะไรยังไงคุณผู้ชมเนี่ย
เออนั่นน่ะสิเอ้า
อะให้เขาไป
คุณโจ
ยังไงครับ?
เขาส่งมาบอกว่าอ้าวคุณอนุวัฒน์คุณโจขอยืมเงินหน่อย
<laughs> เอาไปเลยครับ
<laughs> กี่พัน
<laughs> ปกติไม่พกตังค์ด้วยไง
เออนั่นน่ะสิฮะ
เนี่ย อันนี้หยิบตังค์ให้เขาไปใช่ไหม
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store